หัวหน้ามีเรื่องอะไร
ของผมเหรอของผมก็ยังคงเป็นซีรีส์เกาหลีเกาหลี <laughs>
เหมือนหัวหน้ามีเวลาว่างเยอะอะ
เอาจริงๆนะ
เออ
อันเนี้ยดูสักพักใหญ่ๆแล้ว <laughs> ขุดของเก่ามาเล่าเนี่ย <laughs> ไม่ได้เพิ่งดูเมื่อเร็วๆนี้หรอก
คุณรักไก่อ่ะคุณรักไก่
เออแต่เฮ้ยแต่มันยังอยู่นะมันยังอยู่
อ๋อยังติด
บนของฟีดอยู่นะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะอันนี้คุณดูมาเรื่อง
เรื่องนี้ชื่อว่า One Dollar Lawyer
อ๋อทนายความ1 ดอลลาร์
เออ ชื่อภาษาไทยทนายพันวอนอันนี้ฉายทางช่อง Disney Hotstar นะครับ
ครับผม Disney Plus Hotstar นะฮะอ่าฮะ
มีจำ ใช่ครับใช่ครับมีทั้งหมด12ตอนนะครับมีทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทย
อ่ะ
ผมดูแบบพากย์ไทยนะเฮ้ยพากย์ดีพากย์ชอบ
อืมอืมอืม อืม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 
ได้เลยครับชอบมากครับเป็นซีรีส์ในปี2022นะครับ
ปีที่แล้ว
เออ อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าแบบเป็นซีรีส์สายฮาผมไม่ได้ตั้งใจจะกดเข้าไปดูด้วยนะ
เออ
แบบเลือกเหมือนกันอะนั่งเลือกเหมือนกันอะแล้วก็เห็นเนี่ยอยู่ทุกวันเนี่ยอยู่บน
อืม
ดูก็ได้วะ
อืม
ไม่รู้ด้วยมันจะฮาไม่ฮาไม่รู้ด้วยอะ
คือดูหน้าปกมา ก็ไม่ถึงกับบอกได้ว่ามันจะฮานะ
เออแล้วที่โชว์ในสตรีมมิ่งไม่แน่ใจเป็นภาพนี้หรือเปล่านะเออ
อันนี้เป็นโปสเตอร์เนาะ
ใช่นะแต่แบบพอดูแบบเฮ้ย ฮาว่ะ ฮาแบบด้วย character ด้วยการ set mood tone ของหนังของตัวซีรีส์เนี่ยแบบคือฮาแบบฮาแบบฮาเบียวอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเออ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็แบบว่าโดยเฉพาะตัวพระเอกอ่ะ
เออ
เออตัวพระเอกเขาชื่อนี่ผมไม่รู้จักเขามาก่อนเลยนะผมไม่เคยดูหนังอะไรของเขาเลยนะเขาชื่อคุณนำกุงมิน
อ่าอ่า ครับ อืม
เขารับบทเป็นทนายความชื่อชอนจีฮุน ทนายชอน
ทนายชอนอ่า
ก็จะเป็นแบบ look แบบ look อุปป้าแบบ daddy หน่อยอ่ะ
อ่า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 
ทรงแบบ daddy
ครับ
คือผมดูอะ character เขาผมนึกถึงแบบ City Hunter อะ
อือฮึอือฮึ
เออเป็นแบบเป็น
ไซบะเรียวนะ
ไซบะเรียวอ่ะนี่เนี่ย
กลุ่มกลิ่มกลุ่มกลิ่มอย่างนี้เหรอ
เออ เนี่ยแบบ เนี่ยผมนึกถึงเนี่ยมันไซบะเรียว City Hunter กิน
อ๋อเล่นใหญ่
เออใช่
acting แบบเล่นใหญ่ใช่ไหม
ชื่อแบบ
เล่นการ์ตูนใช่ไหมเออเออเออ
การ์ตูนเลยอ่ะเออแล้วแบบว่าผมเป็นคนชอบแบบ ไอ้ตลกเกาหลีที่มัน acting อย่างเงี้ย
อ่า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 
เออผมดูผมนึกถึงคนเนี้ยเขาชื่อคุณชาซึงวอนอะนะผมดูซีรีส์เขาบ่อยเขาจะเป็น
อ่าอ่า
acting เวลาเขาเล่น comedy เขาจะเล่นแบบการ์ตูนอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋ออันนี้คือภาพเปรียบเทียบว่า acting แบบนี้เออเออ
เอออารมณ์นี้เลยอ่ะเออแล้วแบบมันให้อารมณ์อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
เออแล้วตัวนางเอกก็ ชื่อ อะไร
คือคุณคนไหน
ชื่อคิมจีอึนนางเอกคือคนขวาคนขวาคนขวาเออนี่เขาพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาเคยเล่นซีรีส์ร่วมกันอยู่ชื่อ
คน คนขวาใช่ไหม คน
The View
อ๋อนี่คือพระเอกนางเอกเรื่องของ
อ่า
One Dollar Lawyer เลยนะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่เนี่ยนางเอกเขาแบบเออดีต่อใจน่ารักมากอะไรเงี้ย
อ๋อ คุณนางเอกคือคุณผมแดงๆเมื่อกี้ใช่ไหมเออ
ใช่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 เนี่ยแหละคนน้องเสื้อชมพูเนี่ย
อ่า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 
เออ ก็แบบ เล่นเป็นรับบทเป็นทนายความฝึกหัดชื่อแบล็กมาลี
อืม
นะครับก็เป็นอารมณ์เหมือนหลานสาวของประธานบริษัทกฎหมายยักษ์ใหญ่ของเกาหลี
อะฮะ
ที่ถูกแบบถูกท่านประธานอ่ะคุณปู่ของตัวเองอ่ะสั่งให้มาฝึกงานกับ
ไอ้เจ้าหมอนี่
เนี่ยไอ้เจ้าหมอเนี่ยไอ้เจ้าทนายพันวอนเนี่ย
อา อะฮะๆ
แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือคนขวาสุด คุณลุงคน
อืม
ข้างหลังสุดเนี่ย
อา
คนนี้เป็นผู้จัดการ แล้ว
อะฮะ
เป็นผู้จัดการ ในเรื่องเนี่ยเขาชื่อซามูจัง
อือฮึๆ
คือ ในทนายพันวอนเนี่ยเขาเป็นบริษัทนะ
อือฮึ
ในบริษัทก็มีอยู่3คนเนี่ยคือเป็นบริษัทแบบทนายความต๊อกต่อยอะแบบ
เออทนายคนหนึ่งผู้จัดการคนหนึ่งแล้วก็ทนายฝึกหัดคนหนึ่ง
เออ
อืม
แล้วแบบ อยู่บนชั้น2เช่าอพาร์ตเมนต์เก่าๆโกโรโกโสอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชื่อบริษัทว่าทนายพันวอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ คดีที่แบบ เขาทำอ่ะ
อือฮึ
ก็จะเป็นแบบคดีแบบมโนสาเล่แบบเล็กๆชาวบ้านก็แบบเข้ามาแบบงงๆแบบ
อาๆๆๆ เออแบบ
ใช่
คดีเล็กๆอะว่างั้นเถอะ
ใช่สำนักงานทนายปะครับอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อะฮะๆ
จริงไหมครับที่มันพันวอนอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะๆเออ
จริงแต่พระเอกนี่คือลุคแบบรวยไฮโซเลยนะแบบ
อาอะฮะ
แต่งตัวดีแบบในเรื่องเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบสงสัยไปตลอดอะเฮ้ยพระเอกมันทำอะไรวะ คือแบบ
อืมๆๆ
คือมันดูแบบมันดูขัดแย้งกับสิ่งที่มันเป็นไปหมดอะ มันฮามันการ์ตูนแล้วมันก็เท่มันก็เก๊กแบบซาเอบะเรียวอะแบบพออะไรอย่างเงี้ยบทเวลามันแบบอยากจะเท่มันก็แบบมันก็เก๊กแบบเก๊กเลยอะ
อืมๆๆๆ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นคนแบบ มีจิตใจดีนะมันแบบเป็นคนที่แบบยึดมั่นในแบบความยุติธรรมมากนะ
อืม
แล้วมันก็จะช่วยเหลือแบบคนยากคนจนเนี่ยรับว่าความด้วยเงินแค่1,000 วอนอ่ะ1,000 วอนเนี่ยตีเป็นเงินไทย27 บาทเองนะ
อ๋อไม่ถึงดอลลาร์ด้วยซ้ำสำหรับถ้าเทียบผ่านเงินไทยอา
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยแบบ มันอารมณ์เหมือนแบบคดีที่เขารับทำเนี่ยอารมณ์แบบที่มากันในแต่ละตอนแต่ละตอนนะเหมือนคุณดูโหนกระแส
อืม อาคดีชาวบ้านอาๆ
คดีชาวบ้านโดนโกงชาวบ้านนู่นดันนี่อะไรเงี้ย
อาๆๆ
แต่เขาก็จะแบบเก็บคำถามของเราไว้อะยังไม่เฉลยไปเรื่อยๆเราก็จะคำถาม
เออ
มันเป็นใครวะ
เออๆๆๆๆๆ
แล้วแบบมันก็จะแบบ มันก็จะกระล่อนกระล่อนอะแล้วมันก็จะพลิกสถานการณ์มันก็จะเหนือกว่าแบบเหตุการณ์
เออๆ อยู่ดีๆก็ชนะ
เออ
แบบเหนือๆ
ด้วยวิธีการที่แบบ คือคุณคาดเดามันไม่ได้อะ
อาๆๆๆๆๆๆๆเฮ้ยน่าสนใจว่ะ
คือมัน มันกระล่อนกว่ามิจฉาชีพอีกอะเอาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมยอมรับเลยว่าเขาตีบทแตกมากผมดูผม
อืมๆๆ
โหเรียกได้ว่าแบบดูจนแบบเพลิน จนเกือบจบเลยแหละ เออเออ
รวดเดียว อะฮะๆๆ
เออ แล้วก็คือช่วงแรกเนี่ยเขาจะปูให้เห็นแบบ character ตัวละครก่อนนะแต่ละคนแต่ละคนเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไง
เออ เออ
acting มันมาทางเนี้ยจับทางได้แล้วโอ้โหมันการ์ตูนอย่างนี้ถอดสมองแล้วอะไรเงี้ย
เออ อาๆๆๆ
แต่แบบบทจะแบบบทเขาจะจริงจังอ่ะ
เออ
ท้ายๆอ่ะเขาจะเล่าแล้ว
ว่ามันอะไรเขาเป็นเขามายังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
อืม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 
เออแล้วมันเป็นแบบโอ้โหปมมัน พอบทมันจะแบบบทมันจะกระแทกหัวใจเรานะ มันไปสุดเลยอ่ะ
อืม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 
โอ้โห ตามสไตล์แบบ ผมต้องแบบนับถือ คนเขียนบทของซีรีส์เกาหลีมากๆเลยนะหลายๆเรื่องอ่ะเออไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ว่าเฮ้ยทำไมเขาทำได้ถึงขนาดนี้
อืมอืม
เออแล้วแบบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันตีแผ่ปัญหาสังคมปัญหาสังคมที่เราเห็นกันจริงๆในชีวิตอ่ะแล้วเขาทำไมเขาแตะได้ขนาดนี้วะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมอืมโอ้ซีรีส์เกาหลีทำแบบนี้
ใช่
บ่อยเนาะ
ทำไมเขาแตะได้ขนาดนี้วะ
อืม
แบบเกี่ยวกับการเลือกตั้งก็แตะได้
ใช่ใช่โอ้โฮ
เกี่ยวกับกลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลัง ของ
อืม
คนผู้มีอำนาจที่รันประเทศเขาก็แตะได้
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแบบคุณจะแบบ ติดตามมันไปแม้กระทั่งแบบตอนช่วงแรกๆที่เขาพาให้คุณฮาไปจนไปถึงแบบ ปม background ของเนี่ยที่มาของเนี่ยเออ
อืมอืม คือ แล้วข้อมูลเขาแน่น
แน่น
อืม
แล้วได้มันอาจจะมีบ้างที่แบบเอ๊ะเอออะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแต่แบบ
อาๆๆๆๆๆ
โดยรวมโดยภาพรวมแล้วอ่ะมัน อ่ะขอจำกัดความได้ว่าเรื่องนี้คุ้มค่าที่จะดูจริงๆสนุกจริงๆ
อืม
ได้หลายรสชาติแล้วฮาไม่ได้ทำให้แบบดูเสร็จแล้วเรารู้สึกแบบหดหู่อะไรมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อะฮะอะฮะๆๆ
ก็อ่ะจริงๆอันเนี้ยที่หยิบนำมาพูดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่อง นี้มันมีความเกี่ยวข้องกับ Taxi Driver ที่ผมเล่าตอนที่แล้ว
อ๋อจักรวาลเดียวกันเหรอไม่ถึงขนาดนั้น
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อ
คงเป็นเพราะคือเขาไปเป็นแขกรับเป็นดารารับเชิญให้กันใน
อ๋อในอีกซีรีส์หนึ่งอ๋อใน Taxi Driver อ๋อๆๆๆ
เอออะไร อย่างเงี้ยเออคือจริงๆอ่ะผมดูเรื่องนี้ก่อนนะ
อืมๆ
แล้วผมก็ไป
ไปดู Taxi Driver
เจอไอ้ตัวพระเอก Taxi Driver มันมาโผล่ในเรื่องเนี้ย
อ๋อ
เออ ก็เลยแบบเอาพอมาดู
อะฮะ
Taxi Driver เห็นเขาบอกว่าภาค2เนี่ยนี่เขาก็ไปแจมเหมือนกัน เออ
อ๋อก็เลยดูเหมือนจักรวาลเดียวกันใช่ไหม
เออเอออะไรอย่างนั้นนะเออ
เออๆเจ๋งว่ะเจ๋งๆๆ
เออเขาผู้ผลิตค่ายเดียวกันนะ SBS
อาครับ
เออก็
ไม่แปลกแล้วไม่แปลก
โอเคก็ประมาณนี้ครับไปดูกันได้ครับถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยเอออยากจะซีรีส์สักเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่เหมือนของผมเมื่อกี้เลยนะ
เอออันนี้แนะนำให้ดู
อันนั้นเนี่ย <laughs>
<laughs>